สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมในหน่วยของเรียนรู้วันชาตินะคะ ก็คือจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรม ฉีกตัดปะรูปธงชาติของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษสีกับกาว แล้วก็กรรไกรค่ะ เด็กๆจะใช้กรรไกรนะคะ หรือจะใช้มือฉีกเลยก็ได้นะคะ ฉีกกระดาษสีที่ครูแจกนะคะ ไปให้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขียนตามรอยปะคำว่าธงชาติไทยแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ ธงชาติไทยของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีแดงนะคะ นั่นหมายถึงชาตินะคะ สีขาวหมายถึงศาสนาและสีน้ำเงินนะคะ ก็คือหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ เด็กๆก็นำกระดาษที่ตัดนะคะ มาแปะไว้แบบนี้นะคะ ส่วนเสาธงนะคะ เด็กๆจะระบายสีหรือนำกระดาษสีอื่นนะคะ มาแปะก็ได้ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ ไปทำกันดู